สวัสดีครับ วันนี้เราก็ยืนอยู่ที่หมู่เจ็ดนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาส่งปูนที่บ้านผู้ใหญ่บุตร เดี๋ยวเรามาดูการเทปูนกันนะครับ นี่นะครับผู้ใหญ่บุตรก็ได้ต่อเติมข้างบ้านนะครับ ด้วยการมุงหลังคาแล้วครับ แล้วก็เทพื้นข้างบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นการเทพื้นหนาอยู่เจ็ดเซนนะครับ พอปัดสามเหลี่ยมเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการขัดมันนะครับ การขัดมันก็ต้องเอาปูนปูนผงนะครับโรยก่อน เพื่อจะให้เกิดความมันนะครับ เดี๋ยวมาปั่นอีกทีนะครับ พอ พอคอนกรีตเซตหมาดๆนะครับ สักครึ่งชั่วโมงไปแล้วนะครับ แล้วก็เขาจะเอาเกียงปั่นให้มันเรียบนะครับ แล้วผิวผิวของคอนกรีตก็จะมันเขาเรียกว่าขัดมันนะครับ วิธีขัดมันหนึ่งห้องนะครับสี่ สี่คูณสี่เมตรนี่ก็ใช้ปูนประมาณสองกระสอบนะครับ ที่จะทำให้หน้าขัดมันนะครับ จะใช้คอนกรีตผสมเสร็จครั้งใด อย่าลืมนึกถึงเลขาบอมนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ หก